Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว หลีกเลี่ยงสังสรรค์ปากบอน สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 19 คนที่เที่ยวซุบซิบย่อมเผยความลับ ฉะนั้นอย่าเข้าสังคมกับคนปากบอน เราจะคบกับใคร เข้ากลุ่มไหน เราต้องพิจารณาให้ดีว่าพวกเขาเป็นคนที่มีคุณธรรม มีวิจารณญาณ และมีความเป็นผู้ใหญ่ ที่จะไม่ซุบซิบนินทาเรื่องคนอื่น เอาเรื่องข้อบกพร่อง ความอ่อนแอ ความผิดพลาดของคนอื่นมาเปิดเผย เพราะเราที่รักผู้อื่น เห็นคุณค่าของคน และให้โอกาสคน เชื่อในสิ่งดีอยู่เสมอ เขาจะไม่เอาเรื่องผิดพลาดของคนอื่น มานินทาให้ฟัง เพราะหากเขาพูดความผิดพลาด ความบกพร่องของคนอื่นออกไป เท่ากับปิดโอกาสของคนนั้นที่จะปรับปรุงแก้ไขความผิดพลาดของตนเองต่อคนอื่น พระเจ้าปกปิดความบาปของเราด้วยโลหิตของพระคริสต์ เพื่อเราจะมีโอกาสที่จะยืนอยู่ในที่ประชุมของพระเจ้าได้ วันนี้พระเจ้าไม่ต้องการให้เราซุบซิบนินทาเรื่องของคนอื่น และไม่เข้ารวมกลุ่มที่ปากบอน เพราะจะทำให้เราไม่ได้รับพระพร แต่จะรับการลงโทษแทน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ